ไปวิ่งกัน ลองไปดูเส้นทางสำรวจเส้นทางดูสิว่ามัน เพราะว่าที่นี่ผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากครับ น้ำตกสามหลั่นอ๋อสามร้อยเมตร โคตรร่มรื่น โอ้ ฝนตกหนักมากตอนนี้
ถนนดีและสวยมาก
ถนนร่มรื่นมาก สวัสดีครับ
มาเที่ยวกางเต็นท์ครับ
มากางเต็นท์ครับพี่
จอดที่ขวาครับ ลงทะเบียนเสียค่าบริการครับผม
ตอนนี้เราไปถึงจุดลงทะเบียนแล้วนะ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ โอ้วันนี้โชคดีมากเลยครับ
โชคดี
วันนี้ก็คือเราไม่ได้เสียค่าไม่ได้เสียค่ารถกับค่าไอ้นี่นะครับ
ได้แล้ว
เสียแค่ค่ากางเต็นท์หกสิบบาทเอง
อืมคนละสามสิบบาท
คนละสามสิบบาท
คนละสามสิบบาท เป็นวันนี้เป็นวันอะไรนะครับพี่
เป็นวันเฉลิมพระเกียรติของรัชกาลที่สิบอะค่ะ
อ๋อครับผม นี้จะเป็น ปกติเนาะวันปกติค่าบริการรายบุคคลนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ มี นักท่องเที่ยวเข้ามากางเต็นท์อยู่
ไปมาเที่ยวหรือกางเต็นท์คะ
มาเที่ยวครับ
เที่ยวค่ะ วันนี้เข้าฟรีค่ะ วันเกิดในหลวงเข้าไปเลยค่ะ
ครับ เป็นตั๋วกางเต็นท์ สำหรับผู้ใหญ่เนาะคนละสามสิบบาท ลานใหญ่มาก
สวยนะสวยนะ
ใช่ใช่ใช่
โชคดีที่มาที่เลือกตรงนี้
ดูดิฝั่งโน้นก็สวยมากเลย
ราคาถูก อืมสวยสวย เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ต่อไปไม่ไกลเลย
เนี่ยพอเริ่มเข้ามาก็เริ่มเห็นคนกางเต็นท์กันแล้วนะ เนี่ย เลือกได้เลยว่าเราจะกางตรงไหน เราสามารถกางตรงไหนได้ก็เลือกได้ตามสบายเลย ก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มา มา มากะเกณฑ์อะไรนะคะ ที่นี่ได้ยินว่าก็สามารถทำอาหารได้ด้วย ไม่ได้มีกฎเยอะ เฮ้ยลานเขาก็น่ากางมากเลยอะตรงนี้ เจ้าหน้าที่หรือเปล่า โอเค
ใช่
ได้ที่จอดรถแล้ว เดี๋ยวลงไปสำรวจดูว่ามีอะไร จุดกางเต็นท์เป็นยังไงบ้าง นี่แหละที่ไถจักรยาน
มาเดี๋ยวพาดู โอ้โห น่าวิ่งมากเลยเส้นทาง สุดยอดเลยนะ
โชคดีมาก
วันนี้ไม่มีแดดเลย
อากาศร่มรื่นเย็นสบายนะ
ใช่ครับ เราขับรถผ่านเวลาเรากลับบ้านต่างจังหวัดนะ เราขับรถผ่านตลอดเลยครับ อยู่ตรงเส้นเลี่ยงเมือง สระบุรีเองไม่ไกลเลย กลางลานนี้เลยเนาะ
เออ ตรงนี้แหละ เอาตรงนี้
น่าวิ่งมากครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก ถ่ายให้ดู บรรยากาศยามเย็นครับ มีที่นี่มีเส้นทางวิ่งด้วยนะ มีสะพานครับผม เป็นเส้นทางวิ่งเส้นทางปั่นจักรยานนะครับ ก็รอบเลยนู่น เข้าไปข้างในแล้วก็ไปทะลุตรงโน้น แล้วก็วนเข้ามา ตามถนนครับผม นี่ นี่ก็จะเป็นวิวกลางเต็นท์เหมือนกัน ยาวไปแล้วก็จะมีโซนเป็นโซนบ้านพักนะครับ สวัสดีตอนเช้า เอ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมง หกโมงเช้านะครับ ก็เห็นเส้นทาง มีเส้นทางวิ่ง เส้นทางปั่นจักรยานเนี่ยน่าวิ่งดีก็เลยว่าจะออกไปวิ่งสักหน่อยหนึ่ง สักห้าโลสิบโลก็ยังดี อากาศเย็นมากครับที่นี่หมอกนี่ลงเป็นเม็ดเลยครับ ดูให้ดูความเขียวชอุ่ม เห็นไหมครับข้างบน กางเต็นท์อยู่ตรงข้างสะพานพอดี เดี๋ยวมีโอกาสก็คือจะเข้ามาอยู่ บ่อยๆอยู่เพราะว่าที่นี่ผ่านประจำเลย ไป เดี๋ยวเราลองไปวิ่งกัน ลองไปดูเส้นทางสำรวจเส้นทางดูสิว่ามันไอ้นี่หรือเปล่า นี่ก็น่าจะเป็นโซนบ้านพักเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นโซนบ้านพักของอุทยานเหมือนกัน ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ เห็นกระรอกสีขาวไหม ไปแล้ว นะฮะข้างล่างก็จะเป็นบ้านพักเหมือนกัน โซนบ้านพักของ นี่โซนรถบ้านนะ รถบ้านมาจอดได้ เนี่ย โซนที่เราวิ่งผ่านมาเมื่อกี้เป็นบ้านชมทารานะครับ แล้วก็เป็นประตูทางออก สามารถกางได้หมดเลยครับฝั่งนี้ก็กางได้ นี่พี่เขากางฝั่งนี้ด้วย มีจุดชมวิวด้วยนะครับ โน่นฝั่งโน้นที่เราวิ่งมาเมื่อกี้ นี่ครับ ไปต่อ โซนนี้จะเป็นโซนรถบ้าน สามารถขับมาแล้วมาวาง จอดรถแล้วก็กางเต็นท์ได้เลยครับ นี่ฮะสวยๆทั้งนั้นเลย <coughs> ตรงนี้จะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ เป็นร้านอาหาร ก็สามารถสั่งข้าวสั่งอะไรได้ที่นี่นะครับ แต่ว่าจะปิดเร็วหน่อยนึง ก็คือถ้าจะสั่งก็ต้องรีบสั่งกินก่อน สี่โมงครึ่งห้าโมงเย็นประมาณนี้ครับ ส่วนในทางนี้ก็จะเป็นสำนักงาน นะฮะ ข้างบนก็เป็นลานจอดรถเหมือนกัน ครับผม ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูห้องน้ำก่อน มีห้องอาบน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำหญิงชายแยกนะครับโน่นแล้วก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะครับอยู่ข้างใน นะฮะร้านกาแฟแล้วก็เป็นพวกร้านอาหารอันนี้จะเป็นจุด จุดทิ้งเศษอาหารแล้วก็จุดล้างถ้วยล้างชามนะครับ ก็ ห้องน้ำก็จะมีแบบนั่งยองมีชักโครกแล้วก็ มีห้องอาบน้ำให้ ค่อนข้างที่จะดีครับสะอาด อ่าไปต่อ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งชมเนี่ย มี จริงๆผมแอบเห็นมีเส้นทางเทรลด้วยนะครับ แต่ว่าพี่เขาปิดไว้ไม่รู้ว่ามีคนวิ่งหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามีเส้นทางเทรลด้วยเนี่ย มากางเต็นท์อย่างสมมติว่าวันหยุดหยุดยาวอย่างเงี้ยสามสี่วันอย่างเงี้ย กางเต็นท์แล้วก็วิ่งเทรลด้วยกลางคืนนะผมว่าน่าจะดี อ่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่ๆเจ้าถิ่น ใครที่วิ่งอยู่แถวนี้บ้างอ่ะเขาเขาสามารถวิ่งได้ไหม คอมเมนต์ใต้อ่า ใต้ช่องคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้าวิ่งได้เนี่ยเผื่อในอนาคตอ่ะ จะได้มากางเต็นท์แล้วก็ ชวนพี่ๆวิ่งด้วย เนาะ เพราะว่าที่นี่ผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากครับ ยิ่งตอนเช้านี่ยิ่งแบบโอ้โห บรรยากาศดีร่มรื่นครับมีกระรอกมี นะฮะขึ้นไปละ ใกล้ชิดธรรมชาติมากไม่รู้มองเห็นหรือเปล่ามันไกล กระรอกสีดำเมื่อกี้เราเจอสีขาวนะเมื่อกี้ ที่อยู่ฝั่งบ้านเนี่ย อ๋อนี่เป็นค่ายเยาวชน เป็นค่ายเยาวชนครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเลนปั่นจักรยาน <coughs> เป็นเส้นทางที่แบบเหมือนของค่าย ของค่ายเยาวชนที่แบบมามาฝึกหรือเปล่า ที่ทำการอุทยาน น้ำตกสามสามหลั่น ครับผม เดี๋ยวเช็คอินหน่อย ก็วิ่งเล่นมาเรื่อยๆครับ อ่า โอเค นะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> น้ำตกเข้าไปลึกไหมพี่ อ๋อ แต่ อ๋อก็เลยพี่ก็ไม่เข้าไปใช่ไหม อ๋อยุงเยอะโอเค อ่ะ เราจะเข้าไปดีไหม <laughs> สามร้อยเมตรเนาะเอาเราลองไปดูน้ำไม่ไหลก็แล้วก็ไม่เป็นไร ตามนั้น เนี่ยน้ำตกสามหลั่นอ๋อสามร้อยเมตร นี่ครับ เปิดแปดโมงปิดสิบเจ็ดนะครับ ไปเราเข้าไป ไหนๆเราก็มาแล้วอ่ะ อืมไม่ไหลก็ไม่เป็นไร หินลอยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วิ่งไม่ได้ ใส่รองเท้าแตะมาด้วย มีฝายกันน้ำนะ นะครับโคตรร่มรื่นเลย สุดยอด ไปต่อ แต่อย่างที่พี่ๆเขาบอกอะเนาะว่า เอ่อ น้ำตกเขาไม่ไหลแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำ แต่เราก็เข้ามาจนถึงแล้วนี่ มีอยู่ สมชื่อครับสามหลั่น <laughs> นี่ชั้นที่หนึ่ง นี่ชั้นที่สองครับ โน่นชั้นที่สาม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า อ่ามีทางขึ้นไหมตรงนี้ไม่มีต้องไปขึ้นฝั่งโน้นทางทางเดิม โอเค เช็คอินหน่อย ถึงแล้วไป วิ่งขึ้นบันไดเลยครับ ได้กำลังขาไปอีก สุดยอดบรรยากาศก็โคตรร่มรื่นเลย โอ้โหดูมอส มอสแบบเขียวชอุ่มมาก มองดูก็จะเห็นนะครับ มอสตะไคร่ นี่ฮะเขียวๆ เห็นไหมครับ โอ้มีปลาด้วย นี่ครับ อันนี้คือข้างบน น่าจะขึ้นไปได้อีกนะเพราะว่ามีทางเดินไปอยู่ แต่น่าจะขึ้นฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ได้อยู่ แต่เราไม่ขึ้นไปแล้วครับ เรามาแค่นี้พอเนี่ยฮะลงไป ข้างล่าง เมื่อกี้เราวิ่งขึ้นไปน้ำตกมันสามกิโลเนาะไอ้สามร้อยเมตรเนาะ สามร้อยเมตรแล้วก็ไปกลับมันก็หกร้อยเมตร นี่มันได้รอบนึงมันได้ได้สามกิโลพอดี ก็ประมาณสองกิโลสองครับ นั่นแหละหนึ่งรอบ ก็ ถ้าใครสนใจมาพักก็ ลองมา ลองมาลองมาวิ่งดูครับแล้วก็ ลานกลางเต็นท์ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละที่ถ่ายให้ดูนี่ เห็นไหมครับ กว้างมากครับ ยาวไปถึงนู่นก็เดี๋ยว อ่าผมจะวิ่งต่อแต่ผมจะไม่ถ่ายแล้วก็คือรีวิวแค่รอบเดียวอะเนาะ ก็เดี๋ยวอ่า เดี๋ยวเก็บเต็นท์อะไรเสร็จเรียบร้อยก็ก็จะเดินทางต่อครับพอเอาพอได้เหงื่อ <laughs> ไม่ได้วิ่งอะไรเยอะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสดีๆก่อนเดี๋ยวจะมา มาพักใหม่แล้วก็วิ่งแบบเยอะๆเลยครับ ที่เป็นจุดลานกลางเต็นท์เนี่ยจะไม่มีไฟให้ต่อนะครับ ก็คือเพื่อนๆต้องแบบ ต้องเอาพัดลมที่ ใช้แบตเตอรี่นะมานะครับ สามารถทำอาหารได้ มีผมเอาเตาแก๊สเอาอะไรมาแต่ว่าเราไม่ได้ทำทำกับข้าวแบบ ยากๆไงเมื่อคืนนะเราทำง่ายๆครับ เราทำ ไข่เจียวแหนม แล้วก็มีต้มมาม่ากินรอบดึก แล้วก็แค่นั้นแหละ แต่ผมไม่ได้ถ่ายหรอก เพราะว่า <laughs> มันมันค่อนข้างที่จะมืดนะครับ เราเตรียมไฟมาน้อย เพราะว่าเราไม่อยากจะขนของเยอะ เราต้องกลับบ้านต่างจังหวัดไง นั่นแหละ ก็คือถ้าเพื่อนๆแวะผ่านมานะครับ ที่นี่ค่อนข้างที่จะใกล้กรุงเทพมากเลยนะ ขับรถแค่ร้อยกว่ากิโลเองก็ถึงละ สองชั่วโมงอ่ะ อยู่ ตรง เส้นเลี่ยงเมืองสระบุรีเองครับผม แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา ถ้าเราออกมาจากกรุงเทพนะครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบที่นี่อ่ะ มันร่มรื่นดี แล้วก็ มันสามารถวิ่งได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆลองมา ลองผ่าน ถ้าผ่านมาลองมาดูนะครับผม ก็ ห้องน้ำห้องท่าสะอาดมากครับผม มี มีห้องอาบน้ำ มีทั้งแบบชักโครก มีทั้งแบบนั่งยองนะครับ แล้วแต่ถนัดเลย มีห้องอาบน้ำแยกอีกต่างหากนะครับ มีเป็นสะพาน ผมนั่งอยู่ริมสะพานนู้นนะ เต็นท์เราอยู่ตรงนู้น อ่า นั่นแหละ <laughs> แต่เดี๋ยว อีกสักหน่อยก็คงจะกลับแล้วนะครับ อ่า โอเค แค่นี้แหละ เพื่อนๆ ถ้าใครมีโอกาสก็แวะมานะครับ แนะนำเลยที่นี่บรรยากาศโคตรดี อ่าฮะ มีเย็นๆก็สามารถวิ่งได้ ตื่นเช้ามาก็สามารถวิ่งได้ครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นริมลำธารนะฮะ ก็ไหลลงมาจากแม่น้ำจากน้ำตกกันแหละ นี่ครับผม อ่าฮะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้น นะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ยาวเลยก็คือรถบ้านสามารถจอดได้เลยครับ หรือว่ารถ รถปกตินี่แหละก็คือสามารถจอดแล้วก็กางเต็นท์ ท้ายรถได้เลยครับ ข้างๆรถได้เลยครับ แต่ของเรานี่ก็คือผมเลือกผมเลือกมา มาโซนนี้นะครับ เป็นโซนกางเต็นท์ฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลานใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีฝั่งนี้ด้วย เนี่ยฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นริมลำธารนะครับ ไปขึ้นไปเร็วๆขึ้นไปเร็วๆนู่นแม่ไปแล้วนู่นน่ะแม่ ตอนนี้เราเก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ว่าจะขอปิดคลิปเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม